มาหัวเดียวขับ4โอ้โห
ใช่
ไม่ได้ขับ feel นี้นาน มันแบกได้ถึง
ใช่ครับ
1.3 ตัน
ฮะ
แอดเหมือนกันนะ
อันนี้
<laughs> ช่วงล่างเดิมนะปีกนก 2 ชั้น
ใช่ครับตรงนั้นเดิม
ด้านหน้า ด้านหลังเป็นแหนบซ้อน
ต้องบอกว่าของที่เขาให้ถือว่าเป็นของที่เฮ้ยเยอะพอสมควรนะสำหรับรถ
ครับ
ที่เป็นแบบรถเพื่อการพาณิชย์เนี้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับวันนี้ผมพามา ต้องบอกว่าพามาลองรถที่เป็นรถเพื่อการพาณิชย์บ้างนะครับสำหรับรถเพื่อการบรรทุกอย่าง Nissan Navara นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะลองกันบนการใช้งานจริงนะครับขนของจริงขนสินค้าทางการเกษตรจริงๆนะครับซึ่งเราจะทดสอบกัน 2 รุ่นนะครับคือรุ่น Navara King Cab ตัวขับ 2 กับรุ่น Single Cab หรือว่าหัวเดี่ยวขับ 4 ยกสูงนะฮะซึ่งวันนี้เรามาทดสอบกันสถานที่จริงเลยเข้าสวนจริงๆนะครับแล้วก็บรรทุกกันจริงๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับตัว King Cab ขับ 2 นะฮะ feeling การขับจะเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับกันแล้วก็หลังจากทดลองขับตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะพาไปทดลองขับตัว Single Cab ขับ 4 ด้วยนะแล้วก็ มาสรุปกันสักนิดหนึ่งว่า feeling ของตัวกระบะนาวาร่าที่เอามาทดสอบกันแบบขนของจริงๆใช้งานจริงๆมันเป็นยังไงครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ มานั่งอยู่ใน Nissan Navara ตัว King Cab ขับ 2 นะตัวเริ่มต้นนะซึ่งวันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของการทดลองขับนะครับก็เพื่อให้ได้รู้ถึงสมรรถนะของ การบรรทุกซึ่งวันนี้เราบรรทุกกันเป็นสินค้าการเกษตรนะครับเป็นอ้อยน้ำหนัก1ตันสำหรับตัว King Cab ขับ 2 ตัวนี้นะ เรามา recap ให้ฟังกันดีกว่าว่าตัว Navara MY 24นะต้องบอกงี้เพราะว่าเขาเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วเนาะมันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนและอะไรที่เป็น
ใช่ครับ
Highlight บ้างเดี๋ยววันนี้เรามาไล่เรียงให้ฟังนะครับต้องเริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเปลี่ยนจากเดิมรหัส YD มาเป็น YS ซึ่งการเปลี่ยนรหัสเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นการ เปลี่ยนเพื่อให้รู้เรื่องของ อะไรนะคุณก้อง
ในเรื่องของมลพิษนั่นเองครับกับ Euro 5 มาตรฐานใหม่ของเขา
แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีการจูนอะไรเพิ่มเพราะฉะนั้นแรงม้าเนี่ยเท่าเดิมไหม
เท่าเดิมครับ160แรงม้า แล้วก็แรงบิด
แรงบิดล่ะ
403 นิวตันเมตร เกียร์ 6 สปีด
ครับแต่เป็น manual นะ
manual เท่านั้นครับ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยทางนิสสันเนี่ยเขาไม่มีเกียร์ออโต้นะ
อืม
ต่างจากคู่แข่งหรือว่าแบรนด์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าอีซูซุมิตซูมีเกียร์ออโต้ให้นะครับ
ใช่
ช่วงล่าง ก็ยังเป็นช่วงล่างเดิมนะปีกนก 2 ชั้นด้านหน้าด้านหลังเป็นแหนบซ้อนแต่ที่เป็น
ใช่ครับช่วงล่างเดิม
Highlight คือเรื่องของแชสซี
อืม
แชสซีของนาวาร่าเนี่ยเป็นเหล็กกล้าแล้วก็มีโครงใหญ่นะครับเป็นไซส์ใหญ่เป็นแชสซีไซส์ใหญ่ซึ่งอันนี้แหละหลายคนเนี่ยที่เป็น FC หรือสาวกของนิสสันเนี่ยก็ค่อนข้างเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วล่ะจากเดิมในตัว
ใช่
Big M เนอะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางนิสสันเกี่ยวกับ
ครับ
รถเพื่อการพาณิชย์รถบรรทุกต่างๆเนี่ย Big M ถือว่าเป็นรถที่ขนได้เยอะแล้วก็แบบตัวรถเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเพราะด้วยชัสซีที่มันแข็งแรง
ครับ ก็เป็น detail ของ ตัวรถในส่วนของที่เป็นโครงสร้างเนาะส่วน detail องค์ประกอบอื่นๆสำหรับการขนนะครับต้องบอกว่าตัวนาวาร่าเนี่ยมี
ใช่
Highlight ในส่วนของ ตัวที่เหยียบขึ้นกระบะด้านข้างซึ่งเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวเลยมั้ง
น่าจะเป็นเจ้าเดียวครับเท่าที่ผมเห็นอืม
ครับ เพราะว่าอาจจะมีเจ้าอื่นก็ทำเหมือนกันแต่ว่าจะไปอยู่ด้านท้ายด้านข้างเหมือนกันแต่อยู่ด้านท้ายแต่ว่าตัว นาวาร่าเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเลยต่อจากตัว
ใช่
ห้องโดยสาร
ห้องโดยสาร
นะครับก็ง่ายดายเวลาสมมติเราขนของอะไรเงี้ยก็ปีนขึ้นไปยกขึ้นไปใส่หรือว่าจะผูกผ้าใบหรือว่าเป็นตัว มัด สินค้าหรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็จะสามารถที่จะใช้งานง่ายแล้วก็ปีนขึ้นไปได้ง่ายนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น detail เรื่องของ ภายนอกนะฮะเข้ามาถึงในส่วนของภายในห้องโดยสารบ้างคุณก้องมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมในตัว MY 24
จริงๆมันไม่ได้ปรับอะไรนะครับในภายในห้องโดยสารแต่ต้องบอกว่าของที่เขาให้ถือว่าเป็นของที่เฮ้ยเยอะพอสมควรนะสำหรับรถ
ครับ
ที่เป็นแบบรถเพื่อการพาณิชย์เนี้ยคือสิ่งที่หลายๆคันอาจจะไม่มีด้วยซ้ำนะ
ครับ
ที่ผมเห็นคือนี่ครับด้านขวาคือ
Cruise Control
เฮ้ยกับเกียร์ manual นะ
นี่พวงมาลัยเป็น
อืม
multifunction นะครับแล้วก็เกียร์
เออ
manual แต่อาจจะไม่ได้เป็น Adaptive นะครับแล้วก็กุญแจเนาะ
ใช่ครับ ใช่กุญแจก็เป็นเหมือนเป็น keyless เป็นรีโมทอย่างเงี้ยครับให้มาเลยแล้วก็นี่ที่สำคัญเป็น King Cab แต่ว่ามีแอร์หลังให้
โอ้โห
เฮ้ย
สะดวกสบาย
ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยจริงๆอากาศตอนนี้โคตรร้อนเลย
<laughs> พอดี
เฮ้ยมันก็แบบโอเคนะครับมันไม่ได้ร้อนมาก
ครับ นอกจากนี้ตรงคอนโซลกลางผมเห็นมันมีปุ่ม เรื่องของตัวเผา เขม่านะนอกจากตัวนี้เนี่ยมันเป็น
อืม
Euro 5 แล้วนะครับแต่ว่าตัวความเป็นกระบะเนี่ยไม่ต้องเติม AdBlue ไม่ต้องไปเสียเงินอะไรมากมายเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพอเขม่ามันเต็มนะฮะมันก็จะขึ้นโชว์เราก็เพียงกดปุ่มตรงกลางตรงคอนโซลกลางเนี่ย
อืม
แค่นี้เองก็เผาเขม่าเรียบร้อยนะฮะก็ง่ายดีสำหรับการที่เป็นกระบะยุคใหม่ในยุค
อืม ใช่ครับ
ยูโร 5 นะถ้าไปเติม AdBlue ก็สำหรับรถขนส่งผมว่า ไม่ work อ่ะเพราะว่ามันต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ใช่แล้วมัน
นะ
แบบเอ้ยถึงก็ต้องไปหมดกลางทางอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องแบบเสียเวลาหรือเปล่าเพราะรถพวกเนี้ยเรารถเป็นเพื่อการพาณิชย์ต้องใช้งานตลอดเวลาเลย
ครับ
อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นรายละเอียด detail เนาะเดี๋ยวเราไปลองอีกตัวหนึ่งกล้อง
โอเค
กับตัว single cab หัวเดี่ยวขับ 4 ยกสูง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถที่ตอนนี้ได้รับความนิยมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบรรทุกสำหรับการใช้งานนะครับชาวไร่ชาวสวนหรือว่าสาย activity นะที่ชอบ ขนพวกกิจกรรม activity ไม่เป็นพวกมอเตอร์ไซค์ ATV เจ็ตสกีพวกนี้กำลังนิยมเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับ มาต่อกันครับพี่ก้อง <laughs> ตอนนี้เราเปลี่ยน feel นะ
ใช
มาหัวเดี่ยวขับสี่โอ้โห
่
ไม่ได้ขับ feel นี้นานนะครับ ก็ option ก็มาอีกแล้วนะ ผมก็แบบขึ้นมาผมเห็นหน้าจอเลย
ใช่ใช่ผมว่าอันเนี้ยกลายเป็นรู้สึกว่า <laughs> เฮ้ยอ๋อวิทยุอันนี้แม่งดีกว่าเฉยเลย
อันนั้นมันเป็นตัว King Cab ตัวเริ่มต้นไงแต่ถ้าเป็นตัวสูงขึ้นไป
อ่า
มันก็เป็นจอที่เป็น display เหมือนกันนะครับ แต่ในตัวหัวเดียวตัวนี้นี่ให้มาเลยนะ
อืม
ตัว 2 กับสูง Apple CarPlay ด้วยนะครับ
ใช่แล้วเป็นจอแบบสัมผัสด้วย
นะ <laughs> ใช่
อืมให้มาครบและไม่ต้องทำอะไร
นะครับ อ่าฮะแล้วก็เรื่องของระบบขับ 4 นะครับ ก็ Shift on the fly ได้ที่ปุ่ม
อืม
ตรงคอนโซลใต้แอร์นะครับ รวมถึงมี Diff Lock ไฟฟ้าด้วย
ใช่กดใช้ปุ่มกดเอาไม่ต้องแบบมานั่งโค้งเข้าละ
ครับ แล้วเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะขึ้นรถเนี่ย
อืม
ผมสังเกตเห็นจุดหนึ่งคืออย่างที่เราบอกว่าตัวนี้เนี่ย หัวเดี่ยวมันแบกได้ถึง
ใช่ครับ
1.3 ตัน
ฮะ
แอดเหมือนกันนะ
อันนี้รู้สึกได้เลยว่าหน้าลอย
รู้สึกว่าเลยว่าหน้าลอย
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าหน้าลอยด้วยความที่รถมันสูง
ครับ
เพราะว่ามันเป็นขับสี่ ตัวรถเขาจะสูงขึ้นมานิดนึง
ครับ และที่สำคัญคือตอนที่เราไม่ได้ขับหัวเดี่ยวนาน
อืม
ก่อนที่ผมจะขึ้นเนี่ย ผมรู้สึกแม่มันต้องอึดอัดแน่ๆเลย
อือหือ
ขับแล้วมันจะต้องรู้สึกว่าห้องโดยสารมันแคบแน่เลย แต่ตัว นาวาร่าเฮ้ย มันนั่งสบายนะคุณก้อง
เฮ้ยมันผมว่าเบาะมันปรับได้นะระดับหนึ่ง
ปรับได้ด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยเราลองปรับไปที่ขับ 4 4 High เลยนะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนได้เลย
อ่า
หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นขับ 2 ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย
อืม
ผมว่า มัน สะดวกสบายดี
สะดวกอืม
แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากตัว King Cab นะ
อ่า
ไม่มี Multifunction
ระบบแลกกันหน้าจอเขาทันสมัยแต่ว่าเนี่ยมันเหมือนสลับกัน ใช่ไหม
<laughs> ใช่ มันเป็นซะอย่างนั้นนะฮะ ตัวนี้เนี่ย
เออ
พวงมาลัยเนี่ยดู low grade กว่าตัวนู้น แต่หน้าจอกับแม่ดูไฮโซกว่า เป็น display นะฮะ
ใช่
แล้วก็ล้อแม็กตัว Single Cab เนี่ย เป็นกระทะล้อนะ
อือฮึ
ก็อย่างที่บอกว่าสายนี้เขาเอาไปแต่งกันเยอะสำหรับ
เป็นกระทะ ใช่เขาไปส่งสามเอ้ยเสริมแหนบหรือว่าเปลี่ยนล้อที่มันเป็นออฟโรดยกสูงกว่านี้ก็มี
คนที่ทำ activity ครับ ใส่ยาง
อืม
hard terrain หรือจะ all terrain อย่างเท่
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เรามาลอง feeling ของช่วงล่างกันสักนิดหนึ่งไหม
ใช่หลักๆเลยเรื่องหลักเพราะว่าคันนี้น้ำหนักเป็นไงครับมากกว่าคันนั้นเท่าไหร่
แอบ นี่ตัน3อ่ะ
ตันสามก็300 โล
แล้วอย่างที่ผมบอก feeling คือหน้ามันจะลอยๆหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาขับมันจะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันวิวๆหน่อยเบาๆหน่อย
อืม แต่มันยังคุมมันดูแล้วมันก็ยังคุมได้นะครับนั่งแล้วรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้เหวี่ยงอะไรขนาดนั้น
ครับ ช่วงล่างอย่างที่บอกครับว่าตัวถังที่มันวางอยู่บนแชสซีที่เป็นเหล็กโครงใหญ่แล้วก็เป็นเหล็กแบบแข็งเนี่ย มันทำให้ตัวรถไม่ย้วยนะ แล้วก็ รับน้ำหนักได้ดีนะครับ วันนี้เราก็พามันลุยกันเห็นๆเลย ให้รู้ไปเลยว่า
อืม
นี่นาวาร่าขับสี่ยกสูงนี่มันลุยได้จริงๆ นอกจากการบรรทุกที่เป็นเรื่องของ สินค้าการเกษตรแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกสาย activity นะครับ น่าสนใจสำหรับตัวนี้นะ
ใช่ครับผมมองว่า ตัวนี้ก็ คือมันไปได้สองแนวทางเลย คือรถเพื่อการพาณิชย์
ครับ
ที่แบบใช้ขนส่งสินค้าอย่างเงี้ยที่เราลองทดสอบกันดูวันนี้ครับ
ครับ
หรือว่าเราจะทำเป็นแนวแคมปิ้ง มันก็จะแต่งรถไปอีกสไตล์หนึ่งเลยอืม
ครับ นะเราจะลืมพูดไปไม่ได้คือเรื่องของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัว
อ่า
King Cab นะครับ
ใช่ครับ ก็เหมือนเดิม 2.3 ลิตรเทอร์โบ
ครับ
แน่นอนว่าตัวนี้ก็แรงม้า 160 แรงม้า แรงบิด 403 นิวตันเมตร เกียร์ manual 6 speed ไม่มีออโต้
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ Euro 5 แล้วนั่นเอง
อ่าใช่ครับ
เอ๊ะ Euro 5 หรือเปล่าทำไมมันไม่มีตัวเผาเขม่า
ไฟเหมือนกัน น่าจะอยู่ด้านข้างนั้นนะ
อ๋อ ตัวเผาเขม่าอยู่ด้านขวาด้านนี้
ใช่ไหม
อยู่คอนโซลนี้
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาไม่ได้มีแบบช่วงคอนโซลตรงกลางให้
ครับ เป็น Euro 5 แล้ว เพราะว่าปุ่มเผาเขม่าอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
วันนี้เราขนหนักจริงว่าเมื่อกี้ผมบัมเนินเนี่ย มีเหมือน
เหมือนยัน
ล้
มันจะยันยันหน่อย
อหลังไปขูดบังโคลนเล็กๆ
อืม
เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแบกคราวนี้
แต่ พลังเหลือ
<laughs> นี่ผมลองขับ
ยังเหลืออยู่
ขึ้นเนินแบกหนักๆเนี่ย สบายมาก ใช้เกียร์3ลอยๆได้
อย่างที่บอกที่เราฟังวิทยากรเขาบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ย ถ้าหน้าแล้งหรือว่าหน้าหนาวเงี้ยแห้งๆเงี้ย ขับสองก็ได้
ครับ นี่ก็ขับได้ แต่ว่า
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเขาบอกยังไงก็ต้องเป็นรถขับสี่
สี่แล้วบางทีสี่ไฮจะไม่ไหวแล้วด้วย
ใช่เขาบอกมันจะสภาพมันจะแบบคนละเรื่องกับตอนนี้เลย
ครับ จริงๆอยากลอง ตอนช่วงหน้าฝนเนาะ
ก็แอบอยากลองเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าโหดเลยนะ คนละเรื่องเลยนะเขาบอกคนละสภาพเลยเท่าที่เห็นตอนเนี้ย
เออ เรื่องของ ใต้ท้องที่มันสูง
อ่า
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะอย่างวันนี้เราลองเส้นทางเนี่ยซึ่งมันมีเนินสลับเยอะมากนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้ทักษะอะไรในการหลบ เขาเรียกนะเนินอะไรมาก
เนินหรือ ก้อนหินต่างๆหินลอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับก็ด้วยใต้ท้องที่มันสูงเนี่ยมันก็สามารถทำให้ขับผ่านไปได้ง่ายๆไม่ต้อง
อืม
ทักษะเบี่ยงหลบอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ
ใช่แล้วถ้านับกันว่าเป็นรถแบบเอาง่ายๆว่ารถไม่ได้ทำอะไรเดิมๆจากโรงงานขนของได้เลยใช้งานได้เลยก็
ครับ
ถือว่าโอเคเลย
อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่า ตัวนี้ตั้งราคายังไงบ้าง
ตัวนี้เป็นตัว Single Cab เอ้ย
อือฮึ
Single Cab ถูกแล้ว Single Cab ขับ
<laughs>
4 ดังนั้นราคาก็ย่อมสูงกว่าเพราะด้วยเรื่องของเกียร์นั่นเองนะเป็นขับเคลื่อน4ล้อ คันนี้อยู่ที่
อืม
669,000 บาท
อ่าฮะ
อืม
เป็นไง
เพิ่มขึ้นมาจากตัว King Cab นิดหน่อย
อ่า พอขับสี่นะมันมีระบบก็จะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ในความแพงของเขาเนี่ยก็ยังต่ำสุดในตลาดนะฮะ
ใช่ใช่เขายังบอกว่าเขาอะราคาถูกสุดในตลาดนะก็เรียกว่าไม่ได้ข้ามแบบ700,000อะไรเงี้ยอืมยังอยู่ในเลข600,000กันอยู่
อ่า ครับ วันนี้เราก็พามาลองเนาะทั้งสองรุ่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย feel ทดสอบเนี่ยไม่ค่อยได้มาขับเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะไปลองขับตัวถังเปล่าๆรถเปล่าๆบรรทุกจริงๆไม่ค่อยได้ลอง
ใช่คือ พูดกันตามตรงว่าผมก็เวลาเราทดยืมรถไปทดสอบกันอะ
อืม
พอขับรถเปล่าเนี่ย มันได้ feel อารมณ์หนึ่ง เราไม่ได้เห็นสภาพการใช้งานจริงอะ
อืม อืม
กับสภาพพื้นที่จริงแต่อย่างเงี้ย เราได้น้ำหนักจริงที่แบบเขาใช้งานกันแล้วก็เนี่ยสภาพพื้นที่ที่มันเป็นสวนแบบเนี้ยจริงๆก็ทำให้รู้ว่าสมรรถนะรถมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ครับ อ่า อืม
ก็ดีครับ
อ่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้เรามาฝากกันแต่ก่อนปิดท้ายเรามาพูดถึงเรื่องตลาดรถกระบะกันสักนิดหนึ่งไหม ว่าปีนี้เนี่ยมัน
ได้ได้ได้
แหมปีที่ผ่านมาเนี่ยมันโหดร้ายจริงๆนะ
ใช่
กับตัวเลขที่มัน จาก Product Champion อะที่มันขายอยู่โอ้โหฟูฟ่องมากเลยในประเทศไทยปีที่ผ่านมาเนี่ยเหลือแค่
อืม
160,000 คันเท่านั้นเอง
ใช่ครับคือเรียกว่าลดลงไปเยอะมากเลย
อ๋อ หดตัวไปไม่ถึง 50% อะจากสัดส่วนของรถกระบะในเมืองไทย
ฮะ
นะ 35 ได้มั้ง ใช่ไหม
ใช่ครับเยอะค่อนข้างเยอะ
อืม
ปัญหาหลักๆคือ น่าจะมาจากการปล่อยสินเชื่อ
ด้วยภาพเศรษฐกิจด้วย
หลักๆเลยอันนี้มันเศรษฐกิจด้วยแต่สิ่งเรื่องการปล่อยสินเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องหลักเลยที่แบบ
อ่า ครับ
แบงก์อ่ะเขาไม่ปล่อยรถในกลุ่มอย่างเงี้ยมันทำให้การขายก็เรียกว่ายากมากขึ้น
อืม อืม
อืม
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นนะเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยสินเชื่อจะปล่อยดีขึ้นจะปล่อยง่ายขึ้นแต่ก็ต้องเป็นช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไป
ใช่ ใช่ ใช่เขาก็พิจารณากันอยู่ว่าจะในรูปแบบไหน
อืม
อืม
เราก็หวังว่า Product Champion จะ กลับมาเป็น อะไรอะอุตสาหกรรมสินค้าที่ เฟื่องฟูอีกครั้งนะครับเพราะว่า
อืมเพราะจริงๆมันก็ส่งผลนะครับถ้ารถขายไม่ดีมันก็ เหมือนเป็นทอดๆกันไปหมดอ่ะอืม
แต่เอาจริงๆผมว่าพฤติกรรมของคนก็เปลี่ยนไปด้วยแหละ เพราะว่ารถกระบะเนี่ยอย่างโอเคอย่างพวกหัวเดี่ยวหรือว่า
อืม
รถเพื่อการบรรทุกเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วคนที่ซื้อเนี่ยเขาชัดเจนว่าเขาจะเอาไปใช้อะไรแต่สำหรับกระบะกลุ่มที่เป็น
ใช่ ใช่
สูงๆขึ้นไปเนาะอย่างเช่นเกินล้านเนี่ยว่าเหนื่อยนะ
ใช่ ร้านต้นอะไรอย่างเงี้ย
ไอตัว performance เนี่ยก็มีแน่นอนมีกลุ่มของเขาแต่ว่ากลุ่มที่เป็นล้านต้นๆเนี่ยผมว่ามันเหนื่อยเพราะว่าตัวเลือกมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ ใช่
รถจีนที่เข้ามาใช่ไหมราคาก็ดีออปชั่นก็เยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของ ปัจจัยพวกนี้ก็ทำให้ยอดของกระบะเราเนี่ยก็ หดตัวลงนะครับซึ่งก็
อืม
เอามาฝากกันเป็น ข้อมูลเล็กๆสำหรับการมาทดสอบในทริปนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทดสอบทั้ง 2 รุ่นนะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยได้ทดสอบได้ลองขับจริงๆกับการบรรทุกจริงๆวันนี้แล้วก็เห็นการใช้งานจริงๆไปแล้วนะก็ได้ดูเรื่องของฟีเจอร์ในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างไปแล้วนะครับว่าแชสซีที่มันใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งนะฮะรวมถึงเรื่องของใต้ท้องที่มันสูงเนี่ยมันสามารถขับใช้งานได้จริงๆเลยรวมถึงเรื่องราคาด้วยที่ต้องบอกว่าเขาตั้งราคา ต่ำสุดในตลาดตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีก 2 รุ่นกระบะที่เป็นตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมได้ครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ในกิจกรรมเพื่อธุรกิจหรือว่าใช้ใน Activity ครับ